คุณแม่ไกอาตื่นตัว พลังงานของผู้หญิงมอบความแข็งแกร่งให้กับเราทุกคน ถูกคุกคามจากการทำลายล้างอันเกิดจากความแตกแยกและความไม่สมดุลอันเกิดจากการครอบงำของเพศชายทั่วทั้งประวัติศาสตร์ของโลกเวลานี้ที่นี่และตอนนี้ว่าด้วยการขึ้นสู่ไกอาแม่ของจักรวาลการปรากฏตัวของผู้หญิงและพลังงานที่เติมพลังทุกสิ่ง ดาวเคราะห์โลกกำลังเปลี่ยนความถี่ของมิติกับทุกชีวิตที่มีความรู้สึกซึ่งสามารถที่จะเพิ่มความถี่สั่นสะเทือนของพวกเขาและขยายการตระหนักรู้ของตนจากระบบเมทริกซ์3มิติเป็น5มิติความเป็นจริงของสวรรค์บนดิน ในขณะที่พลังงานเทพธิดายังคงหยุดนิ่งและเราเคยเข้าใจผิดและประเมินพลังของเธอต่ำไปพลังงานของผู้ชายทำงานหนักเกินไปครองด้วยกำปั้นแน่นของเธอ ไม่มีใครได้รับประโยชน์จากมันไม่ใช่ทั้งผู้หญิงและผู้ชายระบบทั้งหมดของเราคำสั่งเก่าของเราถูกสร้างขึ้นบนปรัชญานี้และตอนนี้ข้อบกพร่องของมันชัดเจนยุคใหม่กำลังรอเราอยู่และเพื่อสิ่งนั้นเราต้องพักก่อนหยุดนิ่งก่อนปล่อยให้พลังงานของผู้หญิงแสดงออก เมื่อเราเริ่มที่จะตื่นและจดจำเธอได้การตระหนักถึงหน้าที่ความสำคัญและการสร้างสรรค์ของเธอเราจะเริ่มที่จะให้เกียรติอย่างแท้จริงและไม่มีเงื่อนไขเคารพและรักเทพธิดาของสตรี ด้วยความรู้นี้เราปลุกเทพธิดาในตัวเราทุกคนและนำเธอกลับมาสู่สติและหัวใจของเรา นี่คือวิธีที่เราหาความสมดุลระหว่างขั้วของผู้หญิงและผู้ชายเพื่อกลายเป็นทั้งหมดอีกครั้งในตัวเรา เหมือนหยินและหยางหนาวและร้อนน้ำแข็งและไฟกุญแจสู่การขึ้นสู่ความรักความรักที่ไร้ข้อแม้อันบริสุทธิ์ที่มาของความรักนี้คือพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของเทพธิดาหญิงเข้าถึงพลังของเทพธิดานี้โดยการรักการเลี้ยงดูการเคารพและให้เกียรติเธอเธอคือเทพธิดาในตัวคุณไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดก็ตามอนุญาตให้ตัวเองได้ยินมันอย่างไม่อาย ฟังความต้องการของเธอนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดในช่วงเวลาเหล่านี้เมื่อเราลืมไปว่าการสร้างของเราพัฒนาขึ้นจากความรักของพระแม่ไกอาของสตรีสิ่งมีชีวิตทุกตัวที่เดินบนโลกนี้ติดหนี้ชีวิตพวกเขา โซเฟียไกอาผู้ที่ละทิ้งความเป็นอยู่ของอีออนผู้ยิ่งใหญ่และไม่เพียงแต่ปลุกเสกโลกเท่านั้นแต่ยังปลุกเสกและอาศัยอยู่บนนั้นเพื่อสอนนำทางสร้างสรรค์และความรัก มักจะปลุกเสกหลักการของเทพธิดาสตรีซ้ำๆผู้ชายคือผู้พิทักษ์ชีวิตเขาคือผู้ช่วยให้รอดเขาคือแสงสว่างอัศวินที่จะปกป้องชีวิตในตัวคุณตัวเมียคือพลังที่กระตุ้นผู้สร้างแสดงถึงความรักในพวกเราทุกคนเทพธิดาคือคุณการเปล่งประกายในพลังงานนี้คือการจุดประกายของชีวิตในตัวคุณให้แสงสว่างและใช้ชีวิตอยู่ในสภาวะของความสุขที่สดใส เพื่อให้แสงภายในของคุณปรากฏอยู่เสมอเพื่อเห็นความงามของผู้อื่นจงมีชีวิตอยู่และเผยแพร่พลังงานเทพธิดาที่หล่อเลี้ยงอยู่ในตัวคุณ เทพธิดาเป็นศูนย์กลางเธอรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเธอเธอเข้าใจจุดแข็งของเธอและใช้ประโยชน์จากความอ่อนแออ่อนโยนของเธอเพราะมันเชื่อมโยงกับสาระสำคัญของมันหยุดพักก่อนรับสายเธอเธอไม่ตอบสนองหรือเธอตอบสนองและเมื่อเธอทำคำตอบก็จะดังและชัดเจน เธอมีพลังที่ยิ่งใหญ่แต่เธอไม่ได้ใช้มันอย่างไม่เกรงใจรู้ว่าเวลาไหนควรใช้และเวลาไหนควรพักผ่อนพลังงานของเทพธิดาคือความเห็นอกเห็นใจที่ไร้ขีดจำกัดด้วยความสามารถโดยธรรมชาติในการปกป้องและดูแลเพื่อให้บริการผู้อื่นด้วยสติปัญญาและความสามารถของเธอที่จะแสดงให้เราเห็นถึงความรู้ภายในของเรา เธอถูกรากฐานลึกในจิตวิญญาณของธรรมชาติและเธอจะสะดวกสบายกับฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงและวิวัฒนาการของชีวิต รู้วิธีรักษาความเชื่อมโยงภายในของคุณให้เหนือสิ่งอื่นใดเสมอ ใช้ชีวิตตามความจริงของพระเจ้าซึ่งเป็นเพราะความเชื่อมโยงกับธรรมชาติและโลกสอดคล้องกับกฎหมายสากลนี่คือเหตุผลที่ทำให้รู้ว่าควรไม่กลัวอย่างไรและควรปล่อยให้ความรู้สึกของเราออกมาอย่างไรอารมณ์สะท้อนถึงระบบการขับขี่ที่ได้รับการติดตั้งในตัวคุณโดย Divine Intelligence พวกเขาจะนำทางคุณไปสู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณไปสู่การแสดงออกอย่างเต็มที่ มันเป็นภาษาของจิตวิญญาณของคุณอย่าปิดกั้นพวกเขาอนุญาต ปล่อยให้พลังงานของผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ไหลผ่านความเป็นอยู่ทั้งหมดของคุณได้อย่างอิสระทิ้งความคิดในการตัดสินทั้งหมดไว้เบื้องหลังและเปิดใจรับความจริง ปรับสมดุลขั้วความเป็นผู้ชายและผู้หญิงของคุณให้กลายเป็นทั้งหมดอีกครั้งนี่คือเปลวไฟฝาแฝดที่แท้จริงที่คุณต้องใส่ใจการผจญภัยของความรักไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่หากทั้งสองด้านพลังงานทั้งสองไม่สมดุลทุกอย่างอยู่ข้างในเหมือนกับข้างนอกเหมือนกับออกมา เมื่อสองคนกลายเป็นหนึ่งเดียวกันอาณาจักรของพระเจ้าจะมา และจำไว้ว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยวเรารักคุณมากเราอยู่ที่นี่กับคุณเราเป็นครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณเราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาร์โฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก เอนโซ ปาลอมบ้าดาวเคราะห์